ผอมนอกนะครับแต่อ้วนในอันตรายกว่าที่คิดนะครับหลายคนเลยนะครับที่คิดว่าตัวเองสุขภาพดีนะครับเพราะว่าหุ่นดีรูปร่างดีผอมไม่อ้วน แต่ บางคนอาจจะมีการแฝงในเรื่องของการเกิดโรคนะครับภายในตัวเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ที่หัวข้อที่ผมบอกนะครับก็คือผอมนอกแต่อ้วนในนะครับ มันเป็นยังไงนะวันนี้หมอหยกTVนะครับวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเรื่องนี้ให้ทุกๆคนฟังนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับวันนี้ กลุ่มนะครับของคนที่มีน้ำหนักตัวเกินนะครับคนอ้วนนะครับหรือคนที่มีสัดส่วนเกินเนี่ยนะครับ เราก็จะ คือคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็จะรู้ว่าอ๋อตอนนี้น้ำหนักฉันเกินแล้วนะครับหรือว่าสัดส่วนฉันเกินแล้วหรือว่ามีไขมันเกินในร่างกายของฉันแน่ๆเลยนะครับก็จะกลับมานะครับในเรื่องของการ เริ่มคิดนะครับที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับแต่บางคนครับ ผอมนะครับแต่ ไม่ดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับหลายๆคนนะครับเป็นแบบนี้นะครับก็คือโอ้ทำไมเคยมี ก็มีบางคนนะครับที่ถูกเพื่อนทักนะครับว่า เธอทำไมเธอกินอะไรเนี่ยกินเยอะมากๆเลยแต่เธอก็ไม่อ้วนเฮ้ยเธอเป็นคนโชคดีมากๆเลยนะครับ แต่สักพักหนึ่งคนคนนั้นเนี่ย กินเยอะก็จริงครับกินมากก็จริงไม่อ้วนก็จริงนะครับแต่สรุปสุดท้ายนะครับ กลายเป็น ไขมันเกินนะครับในเลือดนะครับมีไตรกลีเซอไรด์มีคอเลสเตอรอลนะครับสูงนะครับไปตรวจในส่วนของ LDL สูงนะครับมีภาวะในเรื่องของน้ำตาลเกินนะครับเป็นเบาหวานแบบนี้นะครับ เอ๊ะแล้วมันเกิดจากอะไรล่ะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสิ่งหนึ่งเลยนะครับ ต้องบอกว่าย้อนไปนะครับในเรื่องของงานวิจัยนะครับมีการเก็บสถิติงานวิจัยนะครับที่ประเทศอังกฤษนะครับ ว่าคนที่มี โรคนะครับต่างๆเนี่ยในส่วนของโรคเรื้อรังนะครับหรือว่าในส่วนของโรคหัวใจนะครับโรคความดันโรคเบาหวานต่างๆที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับ ทำไมคนที่พอเก็บสถิติย้อนไปเนี่ยกลายเป็นว่าทำไม1ใน3นะสถิติเขาคือเขาเก็บสถิติแล้วเขาพบว่า1ใน3 1ใน3ก็ประมาณ 30 ประมาณ 30% นะครับ 33% นะครับ1ใน3ของคนที่เป็นโรคเหล่านี้นะครับมีน้ำหนักตัวนะครับหรือ BMI เนี่ยไม่เกินอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานด้วยซ้ำนะครับอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานด้วยซ้ำนะครับ นั่นคือสิ่งที่เขาก็เริ่มฉุกคิดแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ย สาเหตุนะครับของโรคที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เพราะน้ำหนักตัวเกินหรือ BMI อย่างเดียวนะครับมันจะต้องมีอีกปัจจัยอื่นนะครับที่ส่งผลนะครับซึ่งปัจจัยตรงนั้นคืออะไรครับปัจจัยตรงนั้นก็คือเรื่องของไขมันที่เก็บสะสมในร่างกายครับไขมันที่เก็บสะสมในร่างกายเราเรียกว่า visceral fat นะครับ หรือ V-fat นะครับชื่อเล่นเขานะครับ Visceral fat หรือ V-fat เนี่ยนะครับก็คือไขมันที่เก็บภายในร่างกายนะครับหรือภายในตัวนะครับตามอวัยวะต่างๆนะครับซึ่งนั่นคือสิ่งที่ทำให้เกิดการก่อโรคนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีพอรู้เรื่องราวแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็เลยมีการ เขาเรียกว่ามีการวิจัยนะครับหรือว่ามีการทดลองหรือว่ามีการหามูลเหตุหรือสาเหตุนะครับของการเสียชีวิตนะครับหรือว่าของการเป็นโรคเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหัวใจความดันเบาหวานของกลุ่มคนที่ น้ำหนักตัวเนี่ยไม่เกินมาตรฐานนะครับน้ำหนักตัวยังปกติอยู่นะครับกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะครับ ที่เราบอกว่าโอ้คนนี้โชคดีจังมีระบบการเผาผลาญดีจริงๆเนี่ย อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้นะครับมันคือเรื่องนี้ครับมันคือเรื่องที่ว่า แต่ละคนนะครับเขาก็นักวิจัยนะครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็ค้นพบว่านะครับ คนแต่ละคนมีระดับฟังดีๆนะครับมีระดับไขมันก่อโรคไม่เท่ากันครับ คนแต่ละคนมีระดับไขมันก่อโรคไม่เท่ากันนะครับ หรือปริมาณไขมันก่อโรคไม่เท่ากันที่ ร่างกายของเราเนี่ยทนได้หรือที่ร่างกายของเราสามารถรับมือได้นะครับในภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าในภาษาทางการแพทย์เนี่ยเราเรียกค่านี้นะครับว่า ในส่วนของ personal นะครับ fat threshold นะครับ personal fat threshold นะครับก็คือ P ค่า P F นะครับแล้วก็ T นะครับ PFT นะครับบางคนนะครับมีค่านี้มากนะครับบางคนมีค่านี้น้อยนะครับคนที่มีค่านี้นะครับไม่มากนักเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับก็คือ เวลาที่เขากินแป้งข้าวน้ำตาลนะครับหรือว่ากินในส่วนของคาร์โบไฮเดรตเกินนะครับหรือว่าอาหารที่เข้าไปเกินในร่างกายของเขาเองเนี่ย ส่วนแรกก่อนนะครับ ร่างกายของเรานะครับเมื่อไหร่ที่มีแป้งข้าวน้ำตาลหรือมีคาร์โบไฮเดรตหรือมีน้ำตาลกลูโคสนะครับหรือสารอาหารต่างๆเข้าไปนะครับอินซูลินจะถูกหลั่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอาไปเก็บนะครับในรูปแบบของพลังงานที่เรียกว่าน้ำตาลและที่เหลือก็จะเป็นไขมันใต้ผิวหนังนะครับ ไอ้ตรงนี้แหละนะครับไอ้ไขมันใต้ผิวหนังตรงนี้แหละบางคนนะครับมีระดับการเก็บสะสมไขมันใต้ผิวหนังเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำเพราะฉะนั้นพอเก็บใต้ผิวหนังได้ระดับหนึ่งนะครับสิ่งที่เหลือทั้งหมดนะครับก็จะถูกผลักเข้าไปเก็บใน visceral fat นะครับหรือ V-fat ที่เราเรียกว่าไขมันในร่างกายนะครับหรือไขมันที่เกาะติดตามอวัยวะต่างๆได้ทุกอวัยวะในร่างกายนะครับ ในขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมีในส่วนของ ตัวของไขมันใต้ผิวหนังเวลาที่เก็บเนี่ยสามารถเก็บได้เยอะกว่าเราก็จะเห็นคนอ้วนบางคนนะครับอ้วนมากเลยอ้วนฉุเลยนะครับมีไขมันย้วยเลยพุงย้วยเลยนะครับแขนขาห้อยเลยเนี่ยแต่ กลายเป็นว่าคนกลุ่มนี้ไปตรวจนะครับในเรื่องของค่าเลือดก็ยังไม่เจอไตรกลีเซอไรด์ยังไม่เจอคอเลสเตอรอลนะครับหรือยังไม่เกิดภาวะเบาหวานนะครับบางคนฉันบอกว่าฉันอ้วนแต่โชคดีอ่ะเพราะฉันอ้วนแล้วแข็งแรงนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วคุณน่ะสามารถเก็บนะครับไขมันนะครับสะสมใต้ผิวหนังเนี่ยได้เยอะกว่าอีกคนนึงแค่นั้นเองนะครับได้เยอะกว่าอีกคนนึงแค่นั้นเองนะครับ แต่ไม่ใช่ว่า คุณจะสามารถนะครับหรือเพื่อนๆเนี่ยสามารถกินอะไรก็ได้บนโลกใบนี้หรือ สามารถกินทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่ไม่คิดนะครับหรือว่าไม่มาดูแลสุขภาพของตัวเองเพราะสุดท้ายคนกลุ่มที่บอกว่าตัวเองอ้วนและแข็งแรงนะครับก็ยัง สามารถนะครับเกิดภาวะในเรื่องของการสะสมไขมันในร่างกายหรือไขมันเกาะอวัยวะทั้งระบบได้เหมือนกันนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินจนมันไม่ไหวแล้วนะครับจนไขมันมันไม่สามารถเก็บได้อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคำตอบหนึ่งในคำตอบเนี่ยที่ทุกคนจะต้องมา concern หรือต้อง มาคุยกันหรือมาเรียนรู้กันในคลิปนี้นะครับหรือในไลฟ์นี้สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ คำว่า ผอม กินอะไรนะครับไม่อ้วนนะครับเพราะระบบเผาผลาญของเราดีแล้วเราก็กินทุกอย่างเลยกินแป้งข้าวน้ำตาลกินเค้กกินไอติมกินขนมหวานแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อ้วนขึ้นโอ้คนนี้โชคดีจังเลยระบบการเผาผลาญดีเนี่ยไม่ใช่นะครับไม่มีจริงนะครับ เพราะคนกลุ่มนี้นะครับหลายๆคนนะครับเขาก็สามารถนะครับเป็น โรคต่างๆได้นะครับอย่างที่เราเคยเห็นกันอยู่แล้วว่าคนผอมสามารถมีไขมันเกินนะครับคนผอมมีน้ำตาลเกินมีอะไรเกินแบบนี้นะครับต่อมานะครับอันที่2นะครับคนอ้วนนะครับคนอ้วน โทษทีนะครับ เราบอกกล้องไม่ชัด โอเค ต่อมานะครับในเรื่องของคนอ้วนนะครับ คนอ้วนที่อ้วนแล้วแข็งแรงนะครับโดยที่อ้วนแล้วไม่มีโรคนะครับยังไม่เป็นโรคยังตรวจสุขภาพเนี่ยทุกอย่างยังมีค่าปกติอยู่เลยความดันช่างยังปกติไขมันอยู่ปกตินะครับอ้วนแล้วแข็งแรง จริงก็ไม่มีจริงนะครับเพราะคนกลุ่มนี้ถึงจุดหนึ่งแล้วไม่ดูแลตัวเองนะครับสุดท้ายแล้วไขมันที่มันเก็บใต้ผิวหนังเนี่ยได้ไม่พอนะครับได้ไม่พอเนี่ยมันก็จะผลักไปเป็นไขมันนะครับที่เกาะติดตามอวัยวะนะครับในร่างกายของเราที่เรียกว่า visceral fat ซึ่งตัว V-fat หรือ visceral fat เนี่ยหลายคนเข้าใจว่าอ๋อมีแค่ภาวะไขมันเกาะตับอย่างเดียวจริงๆทุกอวัยวะในร่างกายของเราเนี่ยสามารถเจอไขมันเกาะได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตับไตไส้พุงทุกอวัยวะและก็หัวใจครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะเวลาที่ไขมันเนี่ยไปเกาะหัวใจเนี่ยอันนี้น่ากลัวสุดเลยเพราะอะไรครับเพราะเวลาที่มันไปพอกพูนที่หัวใจมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ด้วยไขมันเองเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวต้านทานไฟฟ้าถูกไหมนะครับ เป็นฉนวนไฟฟ้าที่บล็อกในเรื่องของการนำพากระแสไฟฟ้า แล้วไขมันแล้วหัวใจของเราเนี่ยเวลาที่มันเต้นนะครับมันจะมีการส่งกระแสไฟฟ้าจากห้องบนสู่ห้องล่างเนี่ยตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่นะครับมีไขมันไปเกาะติดเยอะๆตาม อวัยวะในร่างกายโดยเฉพาะเกาะติดที่หัวใจเนี่ยหรือไขมันพอกหัวใจเนี่ยก็จะทำให้เกิดสภาวะของการที่ส่งกระแสไฟฟ้าในหัวใจเนี่ยไม่ดีเพราะฉะนั้นคือก็จะเกิดภาวะของหัวใจเต้นผิดจังหวะเร็วเกินไป ช้าเกินไปนะครับแล้วก็ก่อในส่วนของโรคหัวใจต่างๆได้นะครับแล้วยิ่งถ้าเกิดมันพอกพูนนะครับแล้วมันเกิดกลายเป็นไขมันเนี่ยตายด้านที่หัวใจเนี่ยนะครับมันก็เกิดภาวะในเรื่องของการอักเสบนะครับนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนเสียชีวิตแล้วเป็นโรคหัวใจวายเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นกลับมานะครับในเรื่องของสิ่งที่เรามาคุยกันวันนี้นะครับ คนที่ผอมนะครับ แต่มีไขมันอยู่ในร่างกายหรือในสะสมอยู่ในอวัยวะต่างๆเนี่ยเยอะเนี่ย อันเนี้ยนะครับเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเพราะหลายคนเนี่ยไม่เคยรู้ว่าตัวเองนะครับเป็นแบบนั้นแล้วคนส่วนใหญ่โดยเฉพาะคนไทยคำถามคือคนไทยส่วนใหญ่ตรวจสุขภาพประจำปีประจำ3เดือนประจำ6เดือนไหมครับ เพื่อนๆคนไหนบ้างครับที่ดูไลฟ์นี้ตอนนี้นะครับแล้วก็เป็นคนหนึ่งนะที่ไปเช็ค follow up หรือว่าไปเช็คตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีนะครับบ้าง ใครบ้างนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับพิมพ์ลงมาบอกว่า เป็น1คนนะครับเขียนว่าตรวจประจำปีก็ได้ครับตรวจร่างกายประจำปีนะครับแสดงว่าเราเป็นคนที่ดูแลสุขภาพและรักสุขภาพนะครับแต่หลายคนมากเลยเชื่อไหมว่าคนไทยเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วส่วนใหญ่นะครับ โอ้ผมเชื่อว่า 70-80% ด้วยซ้ำนะครับบางครั้งนะครับ ไม่ไปตรวจสุขภาพร่างกายของตัวเองประจำปีนะครับแล้วก็ไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองมีค่าเลือดแบบไหนนะครับโดยเฉพาะคนผอมยิ่งเป็นคนผอมเนี่ยยิ่งไม่เคยเข้าไปตรวจสุขภาพเรื่องพวกนี้เลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเวลาที่จะรู้อีกทีหนึ่งก็คือมีภาวะต่างๆในร่างกายที่บอกเหตุแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เนี่ยระดับคำว่า สิ่งที่เขาเจอนะครับก็คือในส่วนของ personal fat threshold นะครับก็คือระดับนะครับของไขมันที่ก่อโรคเนี่ยของแต่ละคนมี limit ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นใครที่มี limit ตรงนี้เนี่ยนะครับ น้อยนะครับ ไขมันก็จะก่อโรคในร่างกายของเราได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เก็บได้เยอะนะครับส่วนใหญ่คนอ้วนๆเนี่ยนะครับที่เก็บไขมันใต้ผิวหนังได้เยอะเนี่ยก็จะมีในส่วนของค่านี้เยอะหน่อยนะครับพอค่านี้เยอะเนี่ย พอสะสมไประยะหนึ่งนะครับค่อยเกิดโรคก็มีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับแต่ละคนเนี่ยมีค่าไม่เหมือนกันนะครับเราก็จะเห็นว่าคนผอมไม่เป็นโรคนะครับคนผอมเป็นโรคคนอ้วนเป็นโรคเร็วคนอ้วนเป็นโรคช้านะครับเนื่องจากภาวะของค่านี้นะครับของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับและค่านี้เนี่ยไม่เท่ากันเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับสิ่งแรกเลยนะครับเกิดจากในเรื่องของพันธุกรรมนะครับก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับที่ให้เรามานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเรามี เขาเรียกว่ามีคุณพ่อคุณแม่นะครับโดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยเป็นภาวะของเบาหวานนะครับตอนตั้งครรภ์นะครับหรือว่ามีภาวะดื้อต่ออินซูลินเนี่ยตอนตั้งครรภ์เนี่ยก่อน ท้องแล้วคลอดเราออกมาเนี่ยนะครับเด็กคนนั้นหรือตัวเราเองเนี่ยก็จะมีสิทธิ์นะครับในเรื่องของการมีค่านี้เนี่ยต่ำนะครับซึ่งก็ไขมันก็สามารถก่อโรคในร่างกายของเราได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้สิ่งนี้เนี่ยเกิดจากในเรื่องของพันธุกรรมแล้วนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ตรงนี้เนี่ยมันเกิน limit เร็วนะครับมันเกิน limit เร็วนะครับมาจากอีกหนึ่งสภาวะนะครับอีกหนึ่งสภาวะนะครับคือภาวะที่2นะครับภาวะแรกมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถไปควบคุมมันได้นะครับที่เราได้มาจากกรรมพันธุ์พันธุกรรมหรือเราก็ไม่สามารถห้ามคุณแม่เรานะครับไม่ให้เป็นเบาหวานหรือว่าไม่ให้มีภาวะดื้อต่ออินซูลินนะครับตอนท้องเรานะ คือเราก็ไม่สามารถออกจากท้องพ่อท้องแม่แล้วบอกว่า แม่พยายามกินคาร์โบไฮเดรตน้อยๆหน่อยนะกินน้ำตาลน้อยๆหน่อยนะตอนนี้หนูอยู่ในท้องอยู่แล้ว ถ้าเกิดสมมุติแม่เป็นภาวะดื้อต่ออินซูลินหรือเบาหวานตอนช่วงนี้เนี่ยหนูออกมาเนี่ยหรือผมออกมาเนี่ยอนาคตคือผมอ่ะก็จะเป็นโรคเรื้อรังได้เร็วนะครับเป็นโรคต่างๆได้เร็วโดยเฉพาะเบาหวานหัวใจเพราะว่า ผมก็จะมีค่า ในเรื่องของระดับไขมัน ที่ก่อโรคเนี่ย ต่ำนะครับนั่นคือสิ่งที่เป็นนะครับซึ่งเราทำไม่ได้อย่างที่2นะครับที่ มันทำให้เกิดเพราะว่าร่างกายของเราครับได้รับ ผมใช้คำว่าได้รับสารพิษบางอย่างสารพิษในที่นี้คือมาจาก2กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับก็คือ1แอลกอฮอล์ครับเหล้านี่แหละเหล้าเบียร์นี่แหละนะครับที่คนที่ชอบดื่มแล้วโดยเฉพาะดื่มตอนกลางคืนเนี่ยนะครับดื่มตอนช่วงเย็นเนี่ยแล้วก็ดื่มจัดดื่มเยอะเนี่ยนะครับนี่ให้ระวังนะครับนั่นคือ เป็นหนึ่งสารพิษที่ผมบอกว่าเป็นสารพิษที่สามารถทำให้ค่านี้เนี่ยมันเกินมันเขาเรียกว่ามันเกิน limit ได้เร็วแล้วก่อโรคได้เร็วนะครับสิ่งที่2นะครับที่เป็นสารพิษอีกตัวหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าน้ำตาลฟรุกโตส นี่นะครับน้ำตาลฟรุกโตสผมเคยคุยเรื่องของการทานผลไม้ไปแล้วนะครับให้กลับไปดูว่า น้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยนะครับเวลาที่ทานมากเกินไปหรือทานมันเพียวๆเนี่ยนะครับมันสามารถทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดภาวะการรวนยังไงได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยที่2เนี่ยคือการได้ทาน ทานแอลกอฮอล์นะครับหรือทานฟรุกโตสเนี่ยที่มากเกินไปนะครับที่เกิน limit แล้วเกิดการอักเสบในร่างกายก็ทำให้ไขมันเนี่ยมันก่อตัวนะครับแล้วทำให้เกิดภาวะของการสร้างโรคเนี่ยหรือการเป็นโรคได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่2นะครับถ้าเรานะครับยิ่งเป็นคนที่มีระดับในส่วนของไขมันก่อโรคตรงนี้ใน limit เนี่ยมันต่ำอยู่แล้วนะครับนิดเดียวก็สามารถเกิดโรคได้อยู่แล้วนะครับเราควรจะดูแลสุขภาพโดยการที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ครับแล้วก็ไม่ พยายามกิน ตัวน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยเข้าไปในร่างกายมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลทรายน้ำตาลจากผลไม้หรือว่าน้ำผลไม้คั้นสดนะครับหรือว่า น้ำเชื่อมต่างๆนะครับและสิ่งที่3ครับที่ผมอยากจะฝากไว้ในวันนี้นะครับแล้วก็เป็นการเก็บสถิติเป็นการเก็บข้อมูลมาโดยตลอดเลยนะครับก็คือว่า คนที่นะครับจะทำให้ค่านี้เนี่ย ถึง limit นะครับได้เร็วนะครับถึง limit ได้เร็วและก่อโรคและเกิดโรคเบาหวานหัวใจความดันได้เร็วนะก็คือคนที่ทาน คาร์โบไฮเดรตนะครับหรือแป้งที่แปรรูป บ่อยถี่นานเกินไป บ่อยถี่นานสม่ำเสมอเกินไปนะครับกินเยอะกินบ่อยกินถี่กินนาน เกินไปนะครับโดยเฉพาะกลุ่มแป้งแปรรูปทั้งหมดกลุ่มแป้งแปรรูปคืออะไรครับคือไม่ใช่แป้งจริงนะครับไม่ใช่คาร์โบใช้คำว่า คาร์โบไฮเดรตหรือแป้งที่มันถูกเปลี่ยนสภาพไม่ใช่ออกมาจากธรรมชาตินะครับ แป้งจากธรรมชาตินะครับเช่น แป้งจาก ผักต่างๆนะครับแป้งจากเผือกจากมันอย่างนี้แป้งจากข้าวนะครับข้าวไม่ขัดสีอย่างเงี้ยนี่คือแป้งนะครับแต่ตัวคาร์โบไฮเดรตแปรรูปทั้งหมดเช่นแป้งขัดสีขัดขาวน้ำตาลขัดสีขัดขาวทั้งหมดนะครับเบเกอรี่ต่างๆนะครับคุกกี้นะครับแครกเกอร์นะครับซีเรียลอาหารเช้าที่เรากินทุกๆวันนะครับหรือธัญพืชบางอย่างนะครับข้าวโอ๊ตบางอย่างที่ไปถูกแปรรูปจนมันไฟเบอร์มันเสียหมดข้าวโอ๊ตจริงๆเนี่ยเป็น ผมบอกว่าเป็นพืชเป็นธัญพืชที่มีไฟเบอร์ที่ดีมากนะตัวหนึ่งที่มีไฟเบอร์สูงนะครับ แต่ไปถูกแปรรูปข้าวโอ๊ตไปถูกแปรรูปจน ไฟเบอร์มันเสียหมดจนสารอาหารเสียหมดเหลือแต่แป้ง pure ๆ 100% คาร์โบไฮเดรต pure ๆ 100% เนี่ยเข้าไปในร่างกายตรงนั้นเนี่ยไม่ work เลยนะครับเพราะฉะนั้นคือพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ เวลาตอนช่วงเช้านะครับที่เราไปกิน พวกเฟรนช์ฟรายนะครับเฟรนช์ฟราย ตัวในส่วนของมันฝรั่งทอดนะครับเอามาแปรรูปทั้งหมดนะครับหรือว่ามีส่วนผสมของเกล็ดขนมปังต่างๆทุกอย่างเลยที่ทอดกรอบนะครับเราอยากกินผัก เราไปกินเทมปุระอย่างเงี้ยนะครับแต่เทมปุระก็จะมีในส่วนของแป้งนะครับแป้งข้าวโพดเนี่ยนะครับที่แปรสภาพแล้วทอดกับน้ำมันร้อนๆอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้ทั้งหมดเลยคือเป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตแปรรูปทั้งหมดเลยซึ่งมันใกล้ตัวมากนะครับ ซึ่งบางทีพอพูดถึงคาร์โบไฮเดรตแปรรูปเราก็จะนึกหลายๆอย่างคาร์โบไฮเดรตแปรรูปเช่น ซาลาเปานะครับ ตัว เขาเรียกอะไรนะแป้งใช่ไหมแป้งห่อซาลาเปามันโถอย่างเงี้ยทุกคนบอกโอ้โห กินหมดมันโถแทนข้าวเวลาที่หิวนะครับพวกนี้เป็นแป้งแปรรูปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้นะครับไม่ว่าเราจะผอมนะครับแล้วเรากินอะไรไม่อ้วนนะครับสิ่งที่สำคัญคือให้เราดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ เราอาจจะเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีค่าในส่วนของ limit ตรงนี้เนี่ยหรือไขมันใต้ผิวหนังเราบางนะครับเราน้อยเนี่ยเราเลยผลักทุกอย่างไปเก็บเป็นไขมันสะสม ในร่างกายนะครับซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าเราเริ่มมีภาวะไขมันก่อโรคแม้ว่าเราผอมแล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่เราอาจจะต้องไปตรวจประจำปีนะครับประจำ6เดือนที่เราเรียกว่าค่าเลือดต่างๆนะครับ เรามีค่าเลือดในส่วนของบางคนเนี่ยยังไม่มีค่าน้ำตาลสูงแต่สิ่งหนึ่งคือไตรกลีเซอไรด์เริ่มสูง HDL เริ่มต่ำและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ค่าที่จะบอกได้ว่าไขมันมันจะเริ่มก่อโรคในร่างกายของเราแม้ว่าเราจะผอมเนี่ยนะครับแล้วมีไขมันเกาะติดในร่างกายโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยนะครับก็คือค่าไตรกลีเซอไรด์กับ HDL นะครับซึ่งถ้าเอาค่าไตรกลีเซอไรด์ที่เราไปตรวจนะครับหารกับ HDL ที่เราตรวจนะครับคนปกติทั่วไปสัดส่วนตรงนี้จะอยู่ที่ 0.5 ถึง 1 เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติใครที่2เกิน2ขึ้นไปนั่นแสดงว่าคุณเริ่มเกิดภาวะในเรื่องของไขมันในร่างกายของเราเริ่มก่อโรคเกิน limit แล้วนะครับคือมันอยู่ไม่ได้แล้วมันเกิน limit แล้วที่มันจะเก็บสะสมในร่างกายโดยที่มันไม่แสดงอาการอะไรนะครับเพราะฉะนั้นคืออันนี้ต้องให้เราดูแลสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้พอเรารู้แบบนี้ว่า3เรื่องนะครับ3ปัจจัยนะครับที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดภาวะของ การมี limit หรือระดับไขมันก่อโรคได้ไม่เหมือนกันนะครับ1ข้อนะครับมาจาก พันธุกรรมซึ่งเราแก้ไขไม่ได้นะครับแต่อีก2ข้อนะครับที่เหลือเป็น3ข้อเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราแก้ไขได้นะครับเพราะฉะนั้น2ข้อนี้นะครับให้เราเนี่ยดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับใครที่เข้ามาในไลฟ์นี้นะครับแล้วมาเจอหมอหยกตอนนี้นะครับ ท่านโชคดีมากๆนะครับเราได้ให้ข้อมูลนะครับในเรื่องของสุขภาพเนี่ยองค์รวมเนี่ยมาแล้วหลายๆคลิปด้วยกันนะครับให้ย้อนกลับไปดูนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะกดติดตามหมอหยกทีวีเพราะว่าเวลาที่เรากดติดตาม Fanpage หมอหยกทีวีเนี่ยทุกครั้งนะครับที่มีข่าวสารอะไรดีๆเนี่ยนะครับที่ผมโพสต์ผมให้ข้อมูลไปเนี่ยก็จะทุกท่านก็จะได้เห็นนะครับแล้วถ้าเกิดสมมุติตั้งเป็นเห็นเขาเรียกว่า see first หรือว่าเห็นก่อนเนี่ยหรือเห็นเป็นโพสต์แรกเนี่ยท่านก็จะไม่พลาดข่าวสารเพื่อนๆจะไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับจากหมอหยกทีวี Fanpage นะครับแล้วก็อีกอันนึงช่องทางนึงผมฝากไว้นะครับ ติดตามนะครับไปกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับใน YouTube หมอหยกทีวีนะครับถ้าไลฟ์นี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนของเรานะครับ แชร์เรื่องนี้ไปให้เขานะครับ ผอม แต่อ้วนด้านในนะครับผอมสุขภาพดีระบบการเผาผลาญดีกินเท่าไหร่กินได้เลยไม่อ้วนไม่มีจริงนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ